สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้เห็นผลแบบรวดเร็วนะจ๊ะ วันนี้จำสามข้อนี้ไว้ให้ดีแล้วชีวิตนี้จะมีแต่ความร่ำรวยและรุ่งเรืองเด้ออะวันนี้นะคะเราจะมาใช้จำสามข้อนี้ไว้ให้ดีแล้วชีวิตนี้จะมีแต่ความร่ำรวยรุ่งเรืองสามข้อนี้นะคะจะนำมาให้คุณ ในวันนี้สามข้อที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปรมปรีมีสุขอุดมไปด้วยทรัพย์และความมั่งคั่งร่ำรวยมากมาย คือสามข้อที่เป็นคีย์หลักของศาสตร์แห่งความร่ำรวย และคีย์ของศาสตร์แห่งความร่ำรวยทั้งสามนี้ มี ใจความหลักคือมุ่งทำให้คุณรู้จักการโฟกัสที่ตัวคุณเอง กล่าวง่ายๆก็คือ เมื่อคุณหยุดคิด เมื่อคุณหยุดขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง คนอื่นได้เมื่อไหร่แล้ว หันกลับมาโฟกัสที่ตนเอง เมื่อนั้นแสงแห่งขุมทรัพย์ของจักรวาลจะสว่าง มาที่ชีวิตของคุณแน่นอน ชีวิตนี้เป็นของคุณ จักรวาลทำงานเพื่อคุณ หยุดขึ้นอยู่กับใคร หยุดทำลายพลังชีวิตของตนเองไปกับความวุ่นวายในชีวิตของผู้อื่น เอาพลังชีวิต พลังชีวิตนั้นมาส่งเสียงเรียกความรุ่งเรืองจากจักรวาลให้ประจักษ์แจ้งนะครับ หากคุณพร้อมที่จะรับรู้ถึงคีย์ของศาสตร์แห่งความร่ำรวยทั้งสามคีย์แล้ว เราไปดูกันดีกว่านะคะ คีย์ที่หนึ่งก็คือ ตัวคีย์ตัวแรกบอกให้คุณหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจะยิ่งทำให้คุณนั้นห่างไกลขุมทรัพย์จากจักรวาล เพราะคุณจะตั้งคำถาม กับคุณค่าของชีวิตของคุณเองตลอดเวลาว่าคุณนั้นดีไม่พอ ยังมีไม่พอเท่าใคร มันจึงทำให้คุณมี mindset ที่มองไม่เห็นถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของตนเอง สิ่งดีๆที่ตัวคุณเอง มี ซึ่งมันอาจจะเล็กน้อยมากก็ตาม มากไปกว่านั้น มันคือ มันทำให้คุณมองไม่เห็นคุณค่าในตนเอง เพราะคุณเอาแต่เปรียบเทียบส่วนด้อยของตนเองกับส่วนได้ของคนอื่นอยู่อย่างตลอดเวลา พอคุณไม่ตระหนักเห็นถึงคุณค่าของความอุดมสมบูรณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณจึงมองไม่เห็นคุณค่าในตนเอง จิตของคุณจึงไม่จูน กับจิตแห่งจักรวาล ทำให้คุณถูกตัดขาดกับท่อแห่งความมั่งคั่งที่จักรวาลคอยส่งความร่ำรวยมาให้ สอง คีย์ตัวที่สองบอกให้คุณโฟกัสไปที่ความเชื่อของตนเองไม่ใช่กลัว ความเชื่อ ความศรัทธา ต้องใหญ่กว่าความกลัว เพราะความกลัวไม่เคยส่งลูกรักจักรวาลคนไหนไปให้ถึงฝั่งที่ใฝ่ฝันไว้ได้ ความกลัวไม่ว่าจะกลัวอะไร กลัวที่จะขอกับจักรวาล กลัวที่จะลงมือทำ กลัวที่จะจินตนาการ กลัวที่จะตั้งเป้าหมายหรือความปรารถนา กลัวเพราะมีคนบอกให้คุณกลัว จนคุณไม่กล้าทำ ไม่กล้าคิด กลัวเหล่านี้ ไม่เคยดลบันดาลให้ชีวิตของใครรุ่งเรือง ตรงกันข้ามกับความเชื่อมั่น สิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่จะเนรมิตชีวิตลูกรักจักรวาลทุกๆคน ให้ผ่านพบแต่ความรุ่งเรือง เพราะความเชื่อคือเชื้อเพลิง แห่งกฎแรงดึงดูด ยิ่งคุณเชื่อในสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่ตัวเองทำ เชื่อในตนเอง เชื่อในจักรวาลมากแค่ไหน สิ่งที่คุณขอกับจักรวาล ก็ยิ่งจะถูกดึงดูดให้เข้ามาในชีวิตของคุณเร็ววันมากขึ้นเท่านั้น สาม คีย์ตัวสุดท้าย บอกให้คุณโฟกัสไปที่ความสุขของตนเองก่อน ความสุขของผู้อื่น ลูกรักจักรวาลทุกคน ชีวิตนี้เป็นของคุณ ตัวคุณต้องมาก่อนเสมอ โฟกัสที่ตนเองก่อนคุณ โฟกัสที่ตนเองก่อน คุณจึงมีความรุ่งเรืองในชีวิตได้ ความสุขคือสิ่งที่ใช้ดึงดูด สิ่งที่ทำให้คุณยิ่งมีความสุข ยิ่งหากว่าเงินทองคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข การที่คุณจะดึงดูดเงินทองได้ คุณจึงจำเป็นที่จะต้องรู้จักมีความสุขก่อน ถ้าคุณมัวแต่เอาเวลาไป ถ้าคุณมัวแต่เอาเวลาและพลังงานชีวิตไปทำเพื่อความสุขของคนอื่น จนลืมความสุขของตนเอง คุณคิดว่าคุณจะมีพลังแห่งความสุขจากไหนไปใช้เพื่อดึงดูดชีวิตที่มั่งคั่ง ฉะนั้นจงทำให้ตนเองมีความสุขอย่างเหลือเฟือก่อน ถ้าการทำเพื่อความสุขของคนอื่น บางทีถ้ามันบั่นทอนคุณ ทำให้คุณไม่มีเวลาสร้างความสุขให้กับตนเอง ก็หัดรู้จักปฏิเสธบ้าง โฟกัสที่ตนเองก่อน ให้ตนเองมีความสุขอย่างเหลือเฟือก่อน เหลือเฟือชนิดว่าเอาไปใช้กับแรงดึงดูดที่ยังเหลืออยู่ เมื่อมีเหลืออยู่จึงค่อยแบ่งปัน ค่อยเอาพลังที่เหลือตรงนี้ ไปเพื่อความสุขของคนอื่น แล้วเราก็จะได้รับพลังงานดีๆที่ส่งออกไปกลับมาด้วย ทำแบบนี้คุ้มคุ้มค่ากว่า โฟกัสที่ความสุขของตัวเองก่อน ค่อยโฟกัสที่ความสุขของผู้อื่น ลูกรักจักรวาลทั้งหลาย พึงจำสามข้อนี้ไว้ ในใจนะคะ เพราะชีวิตนี้เป็นของคุณ โฟกัสที่ตนเอง คือคีย์แห่งความร่ำรวยและของจักรวาล หยุดเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ความเชื่อ ต้องใหญ่กว่าความกลัว ความสุขของตนเองต้องมาก่อน จงจำและน้อมนำไปใช้เพียงแค่นี้ คุณก็จะได้พบกับแสงทองอร่ามแห่งขุมทรัพย์จักรวาลสาดส่องมาที่ชีวิตของคุณ ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกรักจักรวาล ทุกคนได้พบแสงแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้ โดยทั่วหน้ากันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ